เอลสูซูม creep ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยเอากูตีธรรมดาอย่างเดียว
ต้องกดเลยต้องกดเลยเกมนี้
ยิงอย่างเดียวอะยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวอะเอาดิเอาดิ <laughs> เล่นได้นะทัวร์
เฮ้ยถ้าเป็นสู้ไม่ไหวถ้าเป็นสู้ไม่ไหวผม
ไม่อยากจริงจัง
ไม่ถึง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เวลาปะเนี่ย
โอ้ย ยังไงนะเอลสูห้ามกด
จะหาทำ
skill 2อย่างนั้นเลย
ใช่เอลสูห้ามซูม
มันจะดีเหรอ
นี่ลูกพี่ติ๋มอ่ะ
อ่ะ มารับก็รับคอนเทนต์
อะไรพี่จะบอกว่าเกมนี้พี่จะโยนเกมกันเนี่ยโอ้โห
มาเอลสูห้ามกด skill 2นะฮะ ตัดปัญหาการซูมไม่โดนเลยชิบหายเป็นไง
<laughs> ยายเตะมันไอ้นี่ <laughs> มีคนหาแฟนอีกแล้วอะไรเนี่ย
โอ้ ย มีคนเงียบแล้วหนึ่ง เนี่ยมันอดใจซูมไม่ได้โอ้ย เอ้ยน่าซูมชิบหายเลย
อย่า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  จะซูมอย่าซูมไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย คาจีวะ
ขออย่าเพิ่งคอนเทนต์ได้ไหมตานี้คือมันแบบคือถ้า
อ๋อเขาจะเพิ่งคอนเทนต์เหรอ
มัน หรือจะคอนเทนต์ก็ได้นะผมจะพยายามแบกเองมา
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเนี่ยเลนนะครับ
อัพหนึ่งงำอัพหนึ่งงำ
โอเคโอเค นี่เมื่อกี้อยู่ในระหว่างที่แบบยังคิดอยู่นะว่าจะเล่นดีไม่ได้คอนเทนต์หรือไม่ทำดี ก็เลยแบบยังไม่อัพดีกว่า
มันเป็นการฝึกความอดทน
เอ้ยพี่โตโร่ถ้าเป็นสู้ไม่ไหวถ้าเป็นสู้ไม่ไหว
ทำเป็นสู้ไม่ไหวทำเป็นสู้ไม่ไหว เฮ้ยได้แต่ last shot เขาด้วยเมื่อกี้
พี่ทาซิ
แม่
แม่อยากซูมอยากซูม
อยากซูมดิ มันหมั่นไส้หมั่นไส้โอ้ปักวอดตรงนี้น่าจะเนียนอยู่นะ
โอ้
เราต้องรีบหาตังค์
ตานี้ไม่ไหวว่ะพี่แม่งเสียทุกอย่างเลย มันจะเตะป่าด้วย
โอ้โหโอ้มันน่าเล่นมันน่าเล่นมันน่าซูมมากมันน่าซูมมากภาพค้างเหรอแป๊บนึง เออได้หนึ่งตัวแล้วโอ้โหมาค้างอะไรตอนนี้วะเนี่ยเนี่ยภาพชอบค้างตอนกูจะแหม่ นี่
ไปบอกชิบหาย
เอาวะ
แต่เบสมันถูกคำนวณไว้อยู่
นี่มันน่าซูมมากเลยรู้ป่ะ นี
หักข้ามใจไม่ได้
่ ใช้ได้แค่อติจริงๆ
หักข้ามใจ
หักข้ามใจตัวเอง
เป็นไงพี่เมื่อกี้พี่เห็นช็อตล่างว่าผมแบบเหลือเลือดขีดเดียวแล้วผมไอ้เนี่ยออกสตรีมไหมพี่ออกเท่ๆเลย
เห็น รอดเฉย
ไม่แต่ผมรู้อยู่แล้วไงว่าแบบยังไงก็รอด
ไม่ตายเองไม่โดนดิไม่ใช่ไม่ตายไม่โดน
อย่าซูมอย่าซูมอย่าซูม
เออ
ซูมไม่ได้นะ ซูมไม่ได้นะ
ไปซูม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ปากต้องเพิ่ม damage ยิงโอ้โห damage โตโร่นี่มันช่างหนาเหลือเกิน บ้าจริง มังกรต่อมังกรต่อ
พี่เอาเลย ผมจะทำหน้าที่โปร 1-1ที่แท้จริง
ได้
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมแทงให้พี่พี่เจต้องไม่ตาย
บ้านะบ้านะ เอาละเราต้องรีบจบนะทุกคนนะมัน late game ทั้งนั้นเลยฮีโร่มัน โอ้โห
ไม่ตานี้ยังไงก็ชนะพี่ถ้าพี่เพราะมันเป็นคอนเทนต์ไงพี่ดูดิแต่ละตัวเอามาเพื่อกันบี้ทั้งนั้นเลยอะวันเดอร์ผม โซโล่
ดันมาเป็นคอนเทนต์เฉย
เออพูดอีกก็ถูกอีกมันมีแต่ตัวกันพี่นั่นแหละ
เออดีๆแหละกลางโล่ผมไปรับ damage ให้โตโล่รับ
นี่นะ นี่นะ
damage ต่อ
นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ADC ตัวเดียวของทีม
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ยิงอย่างเดียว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 
ยิงอย่างเดียวครับซูมเด็กครับ
ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเอาดิเอาดิ ไม่ซูมยังไม่ได้ซูมเลยนะทุกคนนะยังไม่ได้แตะ
นี่ขนาดผมทำเสียหาย
skill 2เลยเผลอแม้ก็ไม่มีนะทุกคนนะ เผลอแม้แต่เผลอก็ไม่มีเอาอ่ะเอาอ่ะ เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ เกือบไม่ดีแล้วแต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เกือบไม่ดีแล้วแต่ก็ได้อยู่อะไรวะ
นี่เนี่ย เฮ้ยไม่ได้ใช้ skill 2ซูมเลยนะทุกคนไม่ใช่ ulti นะทุกคนนะไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออสกอร์พี่ดูดีกว่าตอนพี่ซูมอีกนะเนี่ย
เออสกอร์ดูดีกว่าตอนซูมอีกใช่ไหม เฮ้ย8 นาทีแล้วมันมีไอ้นี่หรือเปล่า
พี่เจอา
buff มังกร เอลสูซูม creep ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยเอากูตีธรรมดาอย่างเดียว
ต้องกดเลยต้องกดเลยเกมนี้
เฮ้ยโอ้โหอยากได้ buff แดงเลยเชียวถ้ามี buff แดงนะบอกเลยหุ้ยมันจะเตะมาแบบนี้
เปล่าเล่นทัวร์เปล่า
เล่นได้นะทัวร์
อยากทัวร์นา
เอ้ยถ้าเป็นสู้ไม่ไหวถ้าเป็นสู้ไม่ไหวเพราะผม
ไม่อยากจริงจัง
ไม่ถึงเวลาปะเนี่ย
โอ้ย
พี่มีคำ
มันน่าเล่นมากมันน่าเล่นมาก ไปจบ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 ทุกคนไปไปไป
เอ้ย
เออเอาว่า Elsu ไม่ซูม
ไม่นะตโลไม่นะตโลโอ้โห
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย โอ้ยมัน content creator นี่มัน content creator อุ้ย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 แหมเพื่อนโดนเพื่อนโดนเอ้ยจบเว้ย Mission complete
พี่ทัวร์นาเมนต์กันมา
ภาพค้างดันมาค้างตอนอันนี้อีกเนี่ย
ใจกล้าใจกล้าโยนให้ดูตาหนึ่งดิ
ได้ MVP ด้วยนะเป็นไง <laughs> MVP ด้วย
ฮะโยนเหรอ
โยนเลย
เฮ้ยพี่เจผมก็เล่นวันเดอร์โหดเหมือนกันนะพี่
นี่ก็เอาดีด้านแบบตีธรรมดาได้ไหมเนี่ย
ตัวประหลาดประหลาดป่าเลยใจกล้า
คือเว้ยเรื่องมันอยู่ที่มัน
ไม่รู้ ม่วง
nerf ซูมไงมัน nerf skill 2ไงเราก็ไม่ต้องใช้
อ๋อ เนื้อ skill 2ลงตัดปัญหา
ม่วงอ่ะ
พี่เจนัดตาหน้าพี่เจเล่น
เลยใช่ไหม
น่าจะ
ฮายาเตะพี่ใช้ skill หนึ่งโชว์
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ jrkpn ด้วยเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ